สวัสดีท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกท่าน ในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุในวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นี้ สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ขอเรียนให้ท่านทราบว่าท่านยังมีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการต่างๆจากสหกรณ์ หากท่านไม่ลาออกจากการเป็นสมาชิก โดยสิทธิ์ที่ท่านจะได้รับมีดังนี้ 1. สิทธิ์ในการเป็นสมาชิก เมื่อท่านเกษียณหรือ early จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้ว ท่านยังเป็นสมาชิกของสหกรณ์ต่อไปได้ จนกว่าท่านจะลาออกหรือพ้นสภาพตามข้อบังคับข้อ 39 การขาดจากการเป็นสมาชิกได้แก่ เสียชีวิต วิกลจริต ต้องคำพิพากษาให้ล้มละลาย และถูกให้ออกจากสหกรณ์เนื่องจากผิดนัดชำระหนี้ 2. เมื่อท่านเกษียณหรือ early จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้ว ท่านมีการย้ายที่อยู่ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของท่าน ขอให้แจ้งที่อยู่ปัจจุบันให้กับสหกรณ์รับทราบ เพื่อเปลี่ยนแปลงประวัติในฐานข้อมูลของสหกรณ์โดยกรอกรายละเอียดตามแบบฟอร์มของสหกรณ์กำหนด ในส่วนของรายชื่อผู้รับโอนประโยชน์ ท่านจำได้หรือไม่ว่า แต่งตั้งใครเป็นผู้รับโอนประโยชน์ ขอให้ท่านตรวจสอบรายชื่อผู้รับโอนประโยชน์ที่ให้ไว้กับสหกรณ์ว่าตรงกับความประสงค์ของท่านหรือไม่ เนื่องจากหนังสือแต่งตั้งผู้รับโอนประโยชน์ ถือเป็นพินัยกรรมฉบับหนึ่ง สหกรณ์จะจ่ายเงินให้กับผู้ที่มีรายชื่อในหนังสือแต่งตั้งผู้รับโอนประโยชน์เท่านั้น หากต้องการเปลี่ยนแปลงให้ทำหนังสือแต่งตั้งผู้รับโอนประโยชน์ใหม่ และจัดส่งตัวจริงให้กับสหกรณ์ ตามแบบฟอร์มของสหกรณ์กำหนดเท่านั้น 3. สิทธิ์ในการนำเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และเงินพึงได้ที่ได้รับจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มาซื้อหุ้นหรือฝากเงินกับสหกรณ์ประเภทเงินฝากออมทรัพย์พิเศษสู่เกษียณ ท่านจะต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์ก่อนวันเกษียณอย่างน้อย 1 ปี ถึงจะมีสิทธิ์นำเงินที่ได้รับมาซื้อหุ้นทั้งจำนวน หรือฝากบัญชีสุขเกษียณทั้งจำนวนได้ ในส่วนของสิทธิ์ในการซื้อหุ้น ในกรณีที่มีหุ้นสะสมครบ 5 ล้านบาทแล้ว จะไม่สามารถซื้อหุ้นเพิ่มได้อีก ในกรณีที่มีหุ้นสะสมไม่ถึง 5 ล้านบาท สามารถนำเงินที่ได้รับมาซื้อหุ้นเพิ่มได้ทั้งจำนวน แต่เมื่อรวมกับหุ้นเดิมที่มีอยู่ จะต้องไม่เกิน 5 ล้านบาท ในกรณีนำเงินที่ได้รับมาซื้อหุ้น เมื่อรวมกับหุ้นเดิมแล้วยังไม่ครบ 5 ล้านบาท สมาชิกสามารถซื้อหุ้นพิเศษรายเดือนได้อีก เดือนละ 100,000 บาท หรือ ตามที่สหกรณ์มีประกาศ สิทธิในการฝากเงินบัญชีออมทรัพย์พิเศษสุขเกษียณ เมื่อสมาชิกนำเงินมาซื้อหุ้นกับสหกรณ์แล้ว เงินส่วนที่เหลือจากการซื้อหุ้น สามารถนำมาฝากไว้ในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์พิเศษสุขเกษียณได้ ท่านสามารถเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์พิเศษสุขเกษียณ ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เป็นต้นไป จำนวนเงินที่ท่านนำมาซื้อหุ้นและฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์พิเศษสุขเกษียณ รวมกันแล้วจะต้องไม่เกินเงินที่ได้รับจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ณ วันที่เกษียณ และเงินพึงได้ที่ได้รับจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้แก่ เงินชดเชยการเลิกจ้าง เงินที่ได้รับกรณีที่ไม่ลาหยุดพักผ่อนในปีที่เกษียณ เงินโบนัสในปีที่เกษียณ แต่มีข้อพึงระวัง 1. การนำเงินมาซื้อหุ้น หรือฝากเงินบัญชีออมทรัพย์พิเศษสุขเกษียณ สมาชิกต้องทำรายการพร้อมกันในวันเดียวกันเท่านั้น ของยอดเงินที่ได้รับในแต่ละครั้งภายใน 30 วัน นับจากวันที่ได้รับเงิน หากเกินกำหนดท่านจะไม่สามารถนำเงินที่ได้รับในครั้งนั้น มาซื้อหุ้นหรือฝากเงินเข้าบัญชีสุขเกษียณได้ทั้งจำนวน 2. สมาชิกที่คงเงินไว้กับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ทั้งจำนวนหรือขอรับเป็นงวดงวดนั้น ต้องทำใบแสดงเจตจำนงการนำเงินที่คงไว้ หรือรับเป็นงวดงวดมาซื้อหุ้นหรือฝากออมทรัพย์พิเศษสุขเกษียณ ในภายหลังที่ได้รับเงิน ยื่นต่อสหกรณ์ภายใน 30 วัน นับจากวันพ้นสภาพการเป็นพนักงานภายในวันที่ 30 ตุลาคมของปีที่เกษียณ ตามแบบฟอร์มที่สหกรณ์กำหนด ส่วนทางด้านเงินกู้ สมาชิกที่เกษียณอายุแล้วสามารถใช้บริการเงินกู้กับสหกรณ์ได้ โดยใช้หุ้นหรือเงินฝากของสมาชิกนำมาค้ำประกัน โดยมีเงินกู้แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ที่สมาชิกเกษียณสามารถกู้ได้ ได้แก่ 1. เงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉิน สมาชิกสามารถกู้ได้ 90% ของมูลค่าหุ้น แต่ไม่เกิน 100,000 บาท ผ่อนชำระ 12 งวด 2. เงินกู้พิเศษ ATM กู้ได้ 90% ของมูลค่าหุ้น แต่ไม่เกิน 500,000 บาท ผ่อนนาน 72 งวด 3. เงินกู้พิเศษทั่วไป แบ่งเป็น 2 แบบ แบบที่ 1 แบบผ่อนชำระรายปี วงเงินกู้ไม่เกิน 70% ของมูลค่าหุ้น ผ่อนชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเป็นงวดงวด งวดละเท่าๆกันเว้นแต่งวดสุดท้าย นาน 30 ปี โดยสหกรณ์จะนำเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืน ที่ได้รับในปีถัดไปมาชำระหนี้ หากมีเงินเหลือจากการชำระหนี้จะโอนคืนเข้าบัญชีของสมาชิกตามที่สมาชิกแจ้งไว้ อีกประเภทหนึ่งก็คือแบบผ่อนชำระรายเดือน วงเงินกู้ไม่เกิน 90% ของมูลค่าหุ้น ผ่อนชำระนานไม่เกิน 360 งวด เงินกู้ประเภทนี้สมาชิกต้องชำระหนี้ให้กับสหกรณ์ทุกเดือน ซึ่งจะเป็นภาระแก่สมาชิก หากขาดส่งการชำระหนี้เงินกู้เดือนใดเดือนหนึ่ง สมาชิกจะไม่ได้รับเงินเฉลี่ยคืน และเมื่อขาดส่งชำระหนี้ติดต่อกัน2งวด จะถูกปลดออกจากการเป็นสมาชิกตามข้อบังคับของสหกรณ์ ประเภทที่ 4 คือเงินกู้สามัญเพื่อผู้ประสบภัย กู้ได้ตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง สูงสุดไม่เกิน 200,000 บาท ผ่อนชำระไม่เกิน 60 งวด ผู้กู้จะต้องใช้สิทธิ์ในการกู้ภายใน 90 วัน นับจากวันที่ประสบภัย ผู้กู้ต้องเป็นเจ้าของบ้าน หรือพักอาศัยอยู่จริงเป็นประจำ กรณีถ้าสมาชิกเป็นผู้เช่าให้แนบสัญญาเช่า หรือหนังสือรับรองจากเจ้าบ้าน ในส่วนของสวัสดิการของสมาชิก สวัสดิการสงเคราะห์สมาชิก กรณีประสบภัยธรรมชาติและอัคคีภัย กรณีประสบภัยธรรมชาติต้องได้รับความเสียหายตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป จะได้รับสวัสดิการช่วยเหลือจำนวน 4,000 บาท กรณีประสบอัคคีภัย จะได้รับเงินสวัสดิการช่วยเหลือตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง แต่ไม่เกินจำนวนเงิน 20,000 บาท สวัสดิการทั้งสองนี้ขอรับทุนได้ภายใน 60 วัน นับจากวันที่เกิดเหตุ โดยมีรูปถ่ายความเสียหาย และรายละเอียดของทรัพย์สินที่เสียหายประกอบการพิจารณา สวัสดิการกรณีเจ็บป่วย สมาชิกสามารถยื่นขอรับทุนภายใน 90 วันนับจากวันที่เกิดเหตุ โดยแบ่งออกเป็น กรณีเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุ จนเป็นเหตุให้สูญเสียอวัยวะ สูญเสียสายตา นิ้วมือ หรือนิ้วเท้า สหกรณ์มีสวัสดิการช่วยเหลือตามกรณีที่เกิดขึ้นสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาท หรือกรณีเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร สหกรณ์มอบเงินช่วยเหลือให้ 50,000 บาท โดยแพทย์มีหนังสือแสดงความเห็นให้เป็นผู้ทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร สวัสดิการตัวต่อไปก็คือสวัสดิการทุนอุดหนุนการศึกษาบุตร หากท่านใดยังมีบุตรที่ยังศึกษาอยู่ในระดับอนุบาลถึงปริญญาตรี มีสิทธิ์ขอรับทุนได้ตามประกาศของสหกรณ์ ซึ่งจะประกาศในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนของทุกปี สวัสดิการบำเหน็จสมาชิก สมาชิกที่เกษียณอายุหรือพ้นสภาพจากการเป็นพนักงาน ซึ่งมีอายุ 60 ปีขึ้นไป และมีอายุการเป็นสมาชิก 10 ปีขึ้นไป จะได้รับเงินสวัสดิการบำเหน็จสงเคราะห์สมาชิกจำนวน 6,000 บาท โดยสหกรณ์จะจ่ายให้เพียงครั้งเดียว โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของสมาชิกที่มีอยู่กับสหกรณ์ภายในเดือนธันวาคม สวัสดิการเมื่อสมาชิกถึงแก่กรรม ทายาทของสมาชิก หรือมีชื่อในหนังสือแต่งตั้งผู้รับโอนประโยชน์ ต้องยื่นคำขอรับทุนภายใน 90 วัน นับจากวันที่สมาชิกเสียชีวิต จะได้รับเงินสวัสดิการช่วยเหลือค่าทำศพรายละ 50,000 บาท และเงินสวัสดิการสงเคราะห์กรณีถึงแก่กรรม จะได้รับเงินตามช่วงอายุการเป็นสมาชิกสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาท รวมกันก็จะได้รับสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท ทั้งนี้ในส่วนของเงินสวัสดิการสงเคราะห์กรณีถึงแก่กรรม สมาชิกที่ยังไม่เสียชีวิต หรือมีคุณสมบัติเป็นไปตามประกาศของสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สามารถขอรับเงินสงเคราะห์สมาชิกอาวุโส ปีละ 5,000 เป็นระยะเวลา 10 ปี รวมเป็นเงิน 50,000 บาท โดยหักจากเงินสงเคราะห์กรณีถึงแก่กรรมที่สมาชิกจะได้รับเมื่อเสียชีวิต หากสมาชิกเสียชีวิตก่อนรับเงินครบ 10 งวด เงินสงเคราะห์สมาชิกกรณีถึงแก่กรรมส่วนที่เหลือ สหกรณ์จะจ่ายให้พร้อมกับเงินช่วยเหลือค่าทำศพ แต่หากสมาชิกลาออกหรือให้ออกจากสหกรณ์ สมาชิกที่ได้รับเงินไปแล้วจำนวนเท่าใดจะต้องคืนเงินจำนวนดังกล่าวให้สหกรณ์ โครงการสานสายใยวัยเกษียณ สหกรณ์มีโครงการจัดทัศนศึกษาจัดให้กับกลุ่มสมาชิกที่เกษียณอายุ ก็คือสมาชิกทุกท่านที่พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานแล้ว เป็นโครงการเพื่อให้สมาชิกมาพบปะและทัศนศึกษาร่วมกัน ซึ่งจะจัดในช่วงเดือนมิถุนายนถึงตุลาคม แต่ทั้งนี้เวลาที่แน่นอนสหกรณ์จะประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆของสหกรณ์ให้สมาชิกได้รับทราบต่อไป ในการถอนเงินของสหกรณ์ สหกรณ์มีบริการถอนเงินให้กับสมาชิก โดยที่สมาชิกไม่ต้องมาที่สหกรณ์อีกต่อไป เพียงจัดทำใบแสดงเจตจำนงการถอนเงินเพื่อโอนเงินฝากระหว่างบัญชีให้สหกรณ์เก็บไว้เป็นหลักฐาน หลังจากนั้นสมาชิกสามารถส่งใบถอนเงินฝากผ่านช่องทาง LINE @ coop.adm หรือบริหารงานทั่วไป หรือโทรสาร 02 953 0503 มายังสหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์จะทำการถอนโอนฝากตามที่สมาชิกแจ้งความจำนงไว้ โดยสมาชิกสามารถรับเงินฝากที่ถอนโอนเข้าบัญชีธนาคารพาณิชย์ของตนเองได้ ในส่วนของการออกหนังสือรับรองทางด้านเงินฝากหรือหุ้น สมาชิกท่านใดที่ต้องการให้สหกรณ์ออกหนังสือรับรองเพื่อเดินทางไปต่างประเทศ หรือรับรองบุตรในการเดินทางไปศึกษาต่อต่างประเทศ หรือทำธุรกรรมอื่นใด สามารถขอหนังสือรับรองเงินฝากและหุ้นได้ เพียงแจ้งสหกรณ์ล่วงหน้า 1 วัน ส่วนในด้านอื่นๆ การรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆของสหกรณ์ สมาชิกท่านใดต้องการให้สหกรณ์ส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านระบบ LINE สามารถสมัคร LINE @PEACOOP ได้ทันทีผ่าน QR Code หรือหากต้องการให้ส่งข้อมูลทางอีเมล แทนเอกสารกระดาษ สามารถแจ้งอีเมลที่ใช้อยู่ผ่านระบบ LINE @PEACOOP การทำธุรกรรมทางการเงินโดยการส่งหรือโอนเงินเข้าบัญชีสหกรณ์ผ่าน KTB Net หรือระบบ Bill Payment รายละเอียดได้แนบตามเอกสารที่แจกให้กับสมาชิก ซึ่งจะทำให้การบริการของสหกรณ์สะดวกรวดเร็วและไม่มีค่าใช้จ่าย การให้บริการและสวัสดิการต่างๆ จะดำเนินการต่อไปโดยไม่หยุดยั้งอยู่เพียงเท่านี้ สหกรณ์จะพยายามปรับปรุงและพัฒนาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิต ทั้งนี้สมาชิกสามารถติดตามข่าวสารของสหกรณ์หรือดาวน์โหลดแบบฟอร์มต่างๆของสหกรณ์ได้จาก www.peacoop.or.th หรือ Facebook สอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 953 1201-6 หรือหากสมาชิกต้องการส่งเอกสารให้สหกรณ์สามารถส่งผ่าน ID Line coop.adm.